สวัสดีครับ วันอังคารที่ สามสิบ เมษายน หกเจ็ด นะครับ เรื่องของ Geographic Risk ขึ้นกับสงครามแหละครับ อย่างที่บอกทุกคนลองรู้และรอดูกันอยู่ว่าฮามาสกับอิสราเอล อิสราเอลจะโจมตีราฟาจะปัญหาหนักหน่วงจะตามมา เพราะชาวปาเลสไตน์ที่อพยพเคลื่อนย้ายไปอยู่ตรงนั้นร้อยหนึ่งล้านห้าแสนคนจะมีกันตายเท่าไหร่ ตอนนี้ศาลโลกได้ออกหมายจับเบนจามินฮู นายกรัฐมนตรีของอิสราเอลนะครับ แต่โดยรัฐมนตรีต่างประเทศของอิสราเอลพยายามยับยั้งเอาไว้ นี่คือปัญหาแล้วล่ะครับ เมื่อลามไปถึง อเมริกาหรือไม่ทั้งโจไบเดนและทั้งอังกฤษ ที่นายกรัฐมนตรีได้ส่งกำลังอาวุธไปช่วยเหลืออิสราเอลนั้น จะเป็นสมรู้ร่วมคิดในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์หรือไม่ นี่คือศาลโลกจะเป็นผู้ตัดสินในอนาคตนะครับ กลับมาดูให้ดีในเรื่องของ Geographic Risk ปัญหาต่างๆ เรื่องงบประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านเหรียญ แล้วก็ สองหมื่นหกพัน ล้านเหรียญ รวมกันและอีก แปดพัน ล้านเหรียญให้กับอินโดไชน่า โดยที่มีไต้หวันอยู่เป็นนั้นด้วย ที่จะกองกำลังอาวุธทุกอย่าง ที่จะปกป้องอธิปไตยของไต้หวันอย่างที่อเมริกาอ้างไว้ เพราะเป็นเสรีประชาธิปไตย ถึงแม้ไม่ได้เป็นประเทศตามใน ยู เอ็น นะครับ เพราะจีนเป็นหนึ่งประเทศ คนอื่นจะเป็นไม่ได้ นอกจากจะรัฐปกครองด้วยกัน นี่คือภาพรวมของ Geographic ที่จะแผ่ขยายหลังจากสงคราม ยูเครนกับรัสเซียแล้วอัดเงินช่วยเหลือเข้าไป หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านเหรียญนั้นจะส่งกำลังอาวุธไป แปดพัน ล้านเหรียญหรือจะ หกพัน ล้านเหรียญก็แล้วแต่ แต่ก็ไม่ช่วยอะไรสงครามที่พลิกเปลี่ยนแน่นอน เพราะรัสเซียนั้นมีขุมกำลังอาวุธสะสมไม่เยอะและมี อาวุธใหม่ๆอีกที่จะทดสอบสัญญาณยิงกันระหว่างสหรัฐอเมริกากับรัสเซีย เหมือนกับที่อเมริกากับจีนนะครับ เรื่องของสงครามการค้าจะเข้มข้นขึ้นหรือไม่ เมื่อตัวแทนสองพรรคคือ Republican กับ Democrat โดยเฉพาะ Democrat ก็คือโจไบเดนนะครับ ถึงได้ส่งทั้งเจเน็ต เยลเลนไปถึงสองครั้งแล้วนะครับ แม้แต่แอนโทนี บลิงเคนก็ไปจีนถึงสองครั้ง ล่าสุดเพิ่งไปเอง และนักธุรกิจใหญ่ๆ ซี อี โอ ของอเมริกา สามร้อย ห้าร้อย บริษัทไปที่จีน เพราะจีนเป็นโอกาส opportunity ที่จะลงทุนต่อเนื่อง และเป็นฐานห่วงโซ่เศรษฐกิจของทั่วโลกอยู่ ถึงแม้จะพุ่งเป้าไปอินเดียและก็เวียดนาม แต่ก็ยังต้องใช้เวลาโดยเฉพาะอินเดียนะครับ อีก สิบ ปีข้างหน้าที่จะต่อกรได้หรือไม่ ซึ่งจะหวัง diversify และเรื่องของ supply chain ไปอยู่ที่อินเดียในเรื่องของ mobile chip maker ทั้งหลาย และก็เทคโนโลยี เอ ไอ ทั้งหมด และเรื่องของอุตสาหกรรม อี วี ที่จะมาทั้งเวียดนามเอา เวนฟาร์ดที่จะเป็นตัวแทนของบริษัทอเมริกันแข่งกับจีนนั้น อย่าลืมนะครับ ประชากรจีนนั้น พันสี่ร้อย ล้านเท่ากับอินเดีย และเป็นส่วนใหญ่ของโลกคือ สอง ประเทศรวมกัน ขณะที่อเมริกานั้น สามร้อยแปดสิบ ล้านคนนะครับ นี่คือภาพรวมมอนิเตอร์ แต่โดยรวมทั้งหมดธุรกิจต่างๆ และการแข่งขัน ของประธานาธิบดีโจไบเดนกับโดนัลด์ทรัมป์ที่เป็นอดีตประธานาธิบดีนั้นจะแข่งกัน Swing State นั้นโดนัลด์ทรัมป์นำอยู่นะครับ สี่สิบเก้า ต่อ สี่สิบสาม โอกาสโจไบเดนจะตีมาหรือไม่ หก จุดจากนี้เป็นต้นไป เพียงพล้ำแล้วครับ เพราะตอนนี้ทั่วสหรัฐอเมริกานักศึกษาตามมหาวิทยาลัยดังๆต่างๆ ทั้งเยล ทั้งโคลัมเบียเขาประท้วงเรื่องของโจไบเดนที่ไปช่วยหนุนให้อิสราเอลโจมตีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์ ปัญหาหนักของอเมริกาในอนาคตครับ และภาวะเศรษฐกิจอีกที่เฟดยังไม่ยอมลดดอกเบี้ยจนกว่าครึ่งปีหลังนั้นจะเริ่มต้นขึ้น แต่โอกาสของเฟดต้องคัดดอกเบี้ยลงแน่นอน สาม ครั้ง เพื่อไม่ให้เข้าสู่หมวด recession ในเรื่องของ soft landing ปัญหาหนักอยู่ตรงนี้แหละครับ ฉะนั้นตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมา growth ยังมีอยู่และ earning result ออกมาดีมากของเฉพาะเจ็ดนางฟ้า Nvidia เอย Meta Amazon และในเรื่องของ Google ทุกอย่างแหละครับ Microsoft จะได้มีปัญหา ฉะนั้น Tesla ก็ได้เปลี่ยนแนวใหม่ ไม่ต้องแข่งขัน cut pricing กับบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนแล้วครับ ฉะนั้น อีลอน มัสก์ถึงเดินทางไปพบสีจิ้นผิงนะครับ และรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีของจีนนะครับหลี่เฉียงในการที่จะปลดล็อกเรื่องแอป ในเรื่องของ mobile รถยนต์ไฟฟ้า คำสั่งแอปทั้งหลายจะทำให้เทสลาถึงได้จัมป์ขึ้นมาทุกวันวันละ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะทุกคนโหลดซื้อแอปพลิเคชันและเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นเติบโตใน สาม ปี ห้า ปีข้างหน้า นี่คือ tech stock ทั้งหมดที่จะถูกซื้อสะสมแอป mobile cloud data ทั้งหมด ภาพรวมนะครับ การ asset allocation จับตาให้ดีนะครับ จากนี้ไปครึ่งปีหลัง เพราะเฟดยังไงลดดอกเบี้ยแน่นอนในครึ่งปีหลัง เกิดขึ้นแน่ Central Bank ต่างๆ ทั่วโลกก็เช่นเดียวกัน ฉะนั้นเงินยังเก็งกำไรอยู่ไตรมาสสอง อยู่ในสกุลดอลลาร์และอยู่ในทองคำ ถ้าเฟด ไม่ลดดอกเบี้ย ทองคำก็จะถูก take profit เพราะเงินเฟ้อความวิตกกันมาเรื่องของ raw material ของ commodity oil ของแก๊ส เพราะไป sanction รัสเซีย ยุโรป sanction รัสเซียในเรื่องของท่อแก๊ส ก็ทำให้ต้นทุนของแพงขึ้นใน อี ยู แน่นอน เข้าล็อกของประเทศอเมริกาบริษัทใหญ่ๆทั้งหมด นี่คือภาพรวมนะครับ จับตาให้ดีนะครับ การลงทุน asset ตรงนี้ จากนี้เป็นต้นไป เป็นจังหวะ opportunity ครับ เก็บสะสมหุ้นได้ดี ของประเทศไทยเองแพแถบอาเซียนทั้งหมดและประเทศจีน ฉะนั้นไม่แปลกใจหรอกครับ เยนมีปัญหาแล้วเขาเก็งกำไรในเยนอย่างเดียว เพราะเงินดอลลาร์จะอยู่ trading ระหว่าง ร้อยห้า ถึง ร้อยเจ็ด เยนก็จะไป ร้อยหกสิบ เยน เงินบาทเราก็น่าจะเป็น สามสิบเจ็ดจุดห้า นี่คือภาพรวม sector ส่งออกน่าจะดีนะครับ กลับมาดูตรงนี้ให้ดีครับ accumulate buy แล้วครับ สิ้นไตรมาสสองก่อนที่จะ first half จบสิ้น และใน second half ทั้งหมด เทรนด์ดอกเบี้ยเราอาจจะลงเดือนมิถุนาก็ได้ของกนงภาพรวมนะครับ เรื่องของรัฐบาลที่ปรับครมเรื่องทุกอย่างกำลังวุ่นวายปัญหาเกิดขึ้นแน่ เราอย่าไปสนใจนะครับ มันดูเรื่องการเก็บสะสมหุ้นให้ดีนะครับ กลุ่ม banking ยังยืนยันว่าเป็นเอาจาก opportunity เพราะเทรนด์ดอกเบี้ย cut ลงแน่นอน แล้วก็กลุ่มของ Energy ซึ่งเป็นพลังงานทดแทนในอนาคตในอุตสาหกรรม sector ใหม่ๆ ในครึ่งปีหลังที่จะเริ่มต้นขึ้น ประเทศจีนเข้ามาตั้ง อี วี Charger ทั้งหลาย และผลิตแบตเตอรี่ทั้งหลายที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้า แข่งในภูมิภาคนี้เราจะเป็น hub และในเรื่องของ Healthcare ก็เป็นจังหวะเก็บ ฉะนั้นโดยภาพรวมเป็นจังหวะเก็บสะสมหุ้นเหล่านี้ให้ดีนะครับ เรื่องของ chip maker เหมือนกัน supply chain ที่เทรนด์ของการแข่งขันสูงในเรื่องของต้นทุน เพราะเรื่องภาษีทำมาเก็บภาษีเพิ่มขึ้นแน่นอน ยี่สิบห้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ sector อะไรจะกระทบ กลับมาให้ดีการเก็บแข่งขันให้ดี เก็บจังหวะพอร์ตให้ดีนะครับ เป็นจังหวะแล้วครับ chip maker raw material ต่างๆ และ industrial ต่างๆ ที่จะจำขึ้น เพราะการธุรกิจท่องเที่ยวก็มา สายเครื่องบินก็เป็น trading port หก เดือนหรือ หนึ่ง ปี แต่ long term fund น่าจะเป็นเก็บนะครับ Healthcare และกลุ่มอุตสาหกรรม อี วี และอุตสาหกรรม chip maker ทั้งหลายเป็น call port ให้ดี เป็นจังหวะจากนี้เป็นต้นไปแล้วครับ จบสิ้น SET Index ในครึ่งปีแรกน่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ขึ้นถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ จุด และในครึ่งปีหลังเงินทุนไหลบ่าเข้ามา Emerging Market เก็บหุ้นสะสมทดสอบที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดได้แน่นะครับ Big Cap Dividend Pay ทุกอย่างจะเป็นกำหนดของ Set Index และการ cover short จะต้องเกิดขึ้น เพราะคุมเรื่อง short selling ของตลาดหลักทรัพย์ และกลตใช้ได้แน่นอน เลือกลงทุนให้ดีนะครับ สวัสดีครับ